นะคะน้องหนิงขอบคุณมากค่ะป้าวาค่ะ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกลุงพลกำลัง ต่อ <coughs> ท่อประปานะคะ ก็ทำท่อขึ้นเพราะว่ามันน้อยนะคะ <coughs>
ป้าไปนี่ก่อนป้าไปซื้อของก่อนป้าก็จะไปซื้อของ
สูงไปไหมน้ำดันสูงไหม
น้ำปั๊มมันถึงอยู่
ไปซื้อกระจก
ขอบคุณนะคะสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่นะ
คุณป้าก็จะไป
น้ำปั๊มมัน
คะ
ซื้อของ
มันมาถึงอยู่แล้ว
เข้ามาแล้วกดไลค์ให้หนิงด้วยนะคะกดไลค์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะค
น้ำก็สูงเวลาเปิด ไม่กระเด็นอยู่
ป้า
ะ
ก็ลุงก็กำลัง
มัน ก็กลัวหัวจำหัวที่
ทำท่อกับนุอยู่นะคะ
ป๊อก มันเป็นละออง
ต่อน้ำเนาะสวัสดีค่ะแปดท่านนะคะ
แต่น้ำแรงมากเพราะมันเป็นน้ำปั๊ม
มันเป็นปั๊มแรงดันนะปั๊มนิ่ง
สวัสดีค่ะภาษาอังกฤษสวัสดีค่ะป้าคำใส
ปั๊มนิ่ง ไม่เป๊ะนะครับ
บุญ
ปั๊มนิ่งมันจะไหลเสมอตัวถ้าปั๊มไม่นี่มัน
หนึ่งอย่าง
กดติดตามให้แล้ว
พอน้ำจะวนออกไปก็จะไหล
ป้าคำใส
จ้าขอบคุณมากค่ะ
บุญนำ จ้าหัวใจสามดวงนะคะ
สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้วนะคะขอขอบคุณนะคะ
เนาะสวัสดีค่ะ
ต่อสายยางออกไปได้ไหม
บุญนำกดให้แล้วจ้า จ้าขอบใจมากๆนะบุญนำ หัวใจสีเหลืองนะคะคุณจันยาอิติชโย
สี่ร้อยแปดสิบนะคะขอบคุณนะคะ
<coughs> ป้าจะรีบ ให้ค่ำเร็วจังนะคะ จ้า <laughs> ก็มันค่ำแล้วนะคะ ก็มันตะเวน มันจะรับภูเขาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ ลุงเรียกป้ามาช่วยต่อน้ำหรือคะไม่ค่ะ ก็ให้มาตรงนี้เฉยๆค่ะ
คุณสุเทพส่งหัวใจบวกมาให้ขอบคุณนะคะคุณสุเทพคะ
มาถ่ายนี่แหละค่ะ ก็ลุงก็
ขอบคุณนะคะสี่ร้อยแปดสิบแปดไลค์นะคะ
ทำงานทั้งวันนะคะ
มาให้ย่าหนิงกดไลค์ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ
ต่อน้ำ
ขอขอบคุณนะคะ สี่ร้อยแปดสิบเก้า นะคะ
<coughs> เอาทำไมมาค้างกลึกอยู่นี่
สี่ร้อยเก้าสิบสองนะคะ ขอบคุณนะคะ
จัญญาอิติสโย ล้อเล่นค่ะคนสวยจ้า
อะไรลุงติดคอมัน สองข้อมือ
สวัสดีสิบสามท่านนะคะ
ถ้าตัดทิ้งแล้วเสร็จเลยนะถ้าเสียก็เสียแล้วนะครับ
สองข้อมือพอดีลุง
สิบท่าน
สองข้อมือ
คุณชัย
ค่ะสิบแปด
ชนติดพอดีเลย
นารายณ์
ไลค์แล้วนะคะ
สองข้อครับข้อมือ็
ก็เข้ามาแล้วก
เพราะว่าตัวนี้มันกิน
กด
ให้
แค่ข้อเดียวเองนะครับเนี่ย
ไลค์กดแชร์นะคะ
ข้อเดียวเองเราไม่ต้องอัด
เด้อจ้าขอบคุณคุณชัยนารายณ์ค่ะ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หน่อยค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
ไม่ลุงลุงตัดก่อนแล้ว
คุณย่าโพสค่ะ
ไอ้ตัวนี้ลุงเผื่อไว้เออตัวนี้ข้อมือหนึ่ง
เนาะ <coughs> จันยาสวัสดี
ลุงเลยไปนิดนึงก็ได้ครับ
ค่ะ
ถ้ามันไม่ลุงยังต้องอัดกาวลง
ย่าหนิง
สวัสดีค่ะคุณจันยาค่ะ
สูงเข้าไปก่อนแล้วมันหมุนออกได้อยู่ครับ
ดีเลยเนาะ
ครับประมาณนี้ครับ
ยาหนิงก็นั่งข้างๆค่ะ
ไม่ไปบุญอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ หัวใจหนึ่งเดียวมาโดดๆนะคะ หัวใจบวกๆเนาะ
อันนี้ก๊อกทองเหลืองนะลุงเนี่ย ก๊อกทองเหลืองทนนะครับเนี่ยของซันว่าเป็นเป็นทองเหลือง มันไม่ใช่มันไม่ใช่ตะกั่วนะครับมันเป็นทองเหลือง
ก็มีชัย
ทองเหลืองมันดีกว่าถ้ามันเป็นก๊อก
แล้วก็มีนุนะคะ แล้วก็มีลุงพลนะคะ
ของอีกยี่ห้อหนึ่งที่มันเป็นตะกั่วไอ้นั่นไม่ดี
กำลังทำท่อน้ำขึ้นอยู่นะคะ
ลูกบอลมันชอบเป็นขี้เกลือ ลุงไม่สวมดูแต่นี่พอดีครับ
ดีป่ะทนมาก
ครับซันว่าเป็นทองเหลือง
สวัสดีห้าคนนะคะ สวัสดีค่ะภาษาอังกฤษนะคะ
ตัวหนึ่งร้อยกว่าบาท
ก็หัวใจบวกนะคะ
นะ
มาหนึ่งเดียวเลย ขอบพระคุณมากนะคะ มาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ป้าคำใสกกอกนะคะ
คือซันว่ามันเพจแต่ว่านี่ตัวนี้เป็นทองเหลือง ห้าสิบเหรอ แต่ตัวมันเป็นทองเหลือง ถ้าเป็นตะกั่วมันจะเบา
ท่อน้ำล้างถ้วยเนาะ
แน่นแล้วป่ะ ใส่หน่อยได้ป่ะ
จัญญาเอชชัย หนาวเลยค่ะ จ้ะเอชชัยหนาวค่ะ ก็ บรรยากาศมันเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวก็
เสียง
ร้อนแล้วก็เดี๋ยวก็เย็น
รู้สึกว่าตรงนั้นจะหมุน
มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะคะคุณจัญญาเปลี่ยนแปลง
หมุนอยู่นะ ไม่เป็นไร
บ่อยๆเลยจนปรับไม่ทันนะคะ
ลุง หญิงยัง
อ่ะ หมุนอีกแล้ว
หล่อมากครับ
เดี๋ยวตะวันตกดินมันก็เย็น
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
ลุงมีรองเท้าย่า
ขอบคุณมากค่ะที่
เข้าค่ะ
ไม่ได้
ชม
มีรองเท้า
สวัสดีครับคุณย่าหนิง
กล้อง
อ้าว เน็ตทำไมถึงหมุนวะ
ขอบคุณครับ
อ้าว
ย่าดูดูอยู่โอเคฮะคอยเป็นย่าแล้วบอกว่าสั่งว่า
สวัสดี ครับคุณย่าหนิงคนสวย อ่า
คอยแก่ขนาดนั้นเลย
รักสามัคคีกันไว้นะครับ
อืม
ทีมงาน
ว้าย
ก็ดีแล้วล่ะเขา
ตาย
ยูทูบเบอร์
ให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
ลุงพลทุกท่านขอให้
โอ้
ดีนะคะ
ร่ำรวยเงินทอง
เรียกคอยย่าโอ้ยไหน
ว่าไอ้นะ
โอ้ใครมาขี่มาตดกันนะบัดนี้
ขอให้ร่ำรวยเงินทอง
ใครมาขี้ผมนี่มา
ไป นะครับ ที่
น้ำมนต์ก็ไม่ใช่แค่เข้าห้องน้ำเนี่ย
ร่วมสร้าง
ไหน
นี่
ปิดไว้
เอา
ไม่มีใครเข้ามั้ง
ก็ปิดเด้
ใครจะเข้าไม่เห็นใครมีใครโชคดีร่ำรวยแคล้ว
บ่มี
ปลอดภัยนะคะพี่บ่าว
อ้าวหมุนอีกแล้ว
สงสัยตดเทวดาปะ
พี่บ่าว
จะหมุนเป็นอย่างไรเนี่ยมันหายไปใส่
บ่าว จะเป็นกำลังใจให้ครับ
สวัสดีค่ะสิบสามท่านนะคะ
จ้าขอบคุณมากค่ะ
มาแล้วก็กดไล
ขอบคุณมากมากนะคะ
ค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ป้าคำใสหน่อยนะคะ
คุณ คุณงานแม่ตาหนึ่งส่งหัวใจบวกมาให้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ ได้สามสิบเอ็ดไลค์แล้วค่ะ
คุณ สุภาษาส่งหัวใจบวกมาให้ขอบคุณนะคะ คุณค่ะคิดถึงภาษาอังกฤษก็ส่งหัวใจบวกมาให้ขอบคุณ
คือลุงชำนาญนะคะคือชำนาญของเรา
ทีมล็อกอยู่หม้องไหนครับคน
นะคะ เจ้าโค้ชส่งหัวใจบวกมาให้ขอบคุณค่ะ
ยิ้มล็อกบอก ยิ้มล็อกอยู่ใน ประแจนอยู่ใน ลังเครื่องมือ
อยู่หน้าบ้าน
คุณธนพรสวัสดีจ้า
อยู่หน้าบ้านอยู่ทั้ง
สวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ
มองจอดจักรยานน่ะเนี่ยออกเออทางแพง
โอ้วันนี้เน็ตไม่เป็นไรหมุนจังเลยงง งงเลย
สวัสดีสิบเอ็ดท่านนะคะ
โอ้ภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยนะนี่
เอฟ ซีคือพระเจ้านะคะ
Hello thank you
สวัส ดีค่ะ
Hello thank you
อืม
What is your name?
อืม
กุลน
My name is
ตัวนี้ของถังน้ำขาวๆไป
อ่า My name is ว่ะ
เลยเนาะ
สวัสดีค่ะพี่มนตรีสวัสดีค่ะหมายผมหมายถึงยาเรนู
อะไรลุง
คุณ
My name is ยานิง
อ๋อแล้วไปนึกว่าจะหมายถึงผม
What is your
คุณ
นั่นหมุนอีก
name?
ละนี
แล้ว
นะคะคุณละ
แน่นอน
Hello thank
นีสม
จ้ะ
you
ทรัพย์
พี่มนตรีสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
หัวใจสามดวงบวกบวกนะคะ
เพิ่นว่าอัน How are you นี่แปลว่าไง
สวัสดีค่ะ
How are you สบายดีไหม
How are you? I'm fine, thank you.
อ๋อ
And you?
อ๋อ thank you and you
สบายดีค่ะ
ใช่
How are you?
ขอบคุณค่ะ
I'm I'm fine, thank you.
I'm fine
And you?
I'm fine thank you
thank you and you
And you?
and you
ฉันสบายดีแล้วคุณล่ะ
หมายถึงคำถามที่ตอบ
เก่งนะ
กลับไป
ว้าวโอ
ก็
ยายหนิ
้
สวัสดี
จ้า
งยังว่าเก่ง
ค่ะภาษา
คุณสบายดี
กำลัง
อังกฤษ
ไหม
เริ่ม
นะคะ
อะไรเงี้ย
กำลังเริ่ม
หัวใจบวก
<laughs>
อัน
คุย
เก่ง
นี้
กับคุยกับ เอฟ ซี ได้ภาษาอังกฤษเลย
เก่งเถลอไป
เก่งเนาะภาษาอังกฤษนะสุดยอดนะคะเนาะ
ก็สวัสดีค่ะ
พี่เอิญสวัสดีค่ะ
นี่นะคะสวัสดีปีใหม่
บุญนำหัวใจสีเหลือง
ปี
ภาษาสเรนก็โซเจียล
นะคะสามดวง
เซรั่ม
ภาษา
อ้อ
แดง
ที่
สีเหลือง
นะคะฟรี
ภาษาที่ทำให้เจ็บ
หัวใจบริสุทธิ์
เจลล้างหน้าหนึ่ง
ปวดที่สุดคือภาษา
นะคะ
โอเคอะไรบ่
ขวดสองร้อย
ขอให้ครอบครัว
เนี่ยค่ะ
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ
คุณ จงมีความสุขนะคะ
นี่นะคะ
สิหมุนบ่อยแท้พี่น้อง
สุขภาพแข็งแรงครอบครัวอบอุ่น
สนใจสั่งซื้อ
พี่
ไปด้วย
ผ่านช่อง
ดินสวัสดีค่ะ
ทรัพย์สินเงิน
ย่าหนิงนะค
ภาษา
ทองนะคะ
ะ
ค่ะตกที่สุดคือภาษาอังกฤษ
เอาขยับไปอีก
ภาษาไทย
เราเข้าได้อยู่บ่
ภาษาไทย
ขยับไปอีกหน่อยนะจันหอมปล่อย
อืม
ได้ได้ขยับมานะคะนะนั่น
ทางหน่อย
จ้ะ
นั่นนั่นกล้องคุณลุง
เออกล้องดูเลย
ก็ลุงนั่นแหละค่ะ
จะไม่มีทางเข้าไป
ขอบพระคุณมากๆนะคะปีใหม่แล้วก็ขอให้อบอุ่นไปด้วย
เออแต่ว่าไม่เข้ากล้องดู เสียงเจ้า
ฮะ
ทรัพย์สินเงินทองนะคะ
หมุน หมุน
สุขภาพแข็งแรงค่
ขอบคุณนะคะที่
ติวติวติวอยู่พี่น้อง
ะ
ให้นะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะหัวใจสามดวงบวกบวกนะคะ
ปาดขักแต่ว่า
เอมหัวใจบวกบวกนะคะ สีแดงใจไหวอยู่ค่ะ
นี่นะคะ
ก็
ที พี Skin
สวัสดีค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ
สั่งซื้อผ่านช่องยาหนิงกกอกด้วยนะคะ
หัวใจสีแดงบวกบวกเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ หนู น่ารักมากเลยนะคะ มากดให้แล้ว
โอ้โหห้าร้อยสามสิบ
ค่ะ
แล้วพี่นาทีสวัสดีครับ
ไลค์แล้วขอบคุณนะคะ
ดูโฆษณา
ขอบคุณห้าร้อยสามสิบไลค์แล้วเย่เย
ดูโฆษณาให้ด้วยเนาะ
่
หัวใจสีชมพูนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะห้าร้อยสามสิบสองไลค์ขอบคุณ
ก็ผูกบัวด้วยก็ขอ
พี่สวัสดี
มากค่
ให้
ค่ะ
ะ
ลูกจงมีความสุขความเจริญนะคะ
ต้นตาลสวัสดีจ้ะ
หน้าที่การงานการเงินขอให้ลื่นให้ไหล แล้วก็ครอบครัวขอให้มีความสุข
ขายหน้าลุงแดงไปเรื่อยเมื่อตะกี้
ขอให้มีความสุขมีความสุขนะคะ
ที่สำหรับพวกไป
มีความอบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองความรักด้วยเด้อลูกเด้อ
ที่แดงมัน สีไปเลย เป็นเรื่องสองหน้านะคะ
ก็สวัสดีค่ะ ภาษาอังกฤษหัวใจหนึ่งดวงบวกเข้ามาเลยค่ะ
นั่นลูกแม่ทายหน้าลุงตะเกียลูกแล้วแม่ลงอ่ะแม่มันแบบนี้อ่ะแดงปะลึงว่ะลูกกากบาดแดงปะลึงเลยอ่ะ
บวกบวกนะคะ อะไร
ลบไปแล้วมันติดแดงเลยอ่ะถ่ายลุงตะเกียมีข้างหนึ่งเคยถ่ายนอกกับตันก็ติดแดงอย่างเดียวแล้วลบแล้วอะ
เข้าไป
ลบทิ้งแล้วมันติดแดง
ลูกพอเด้อมันยังกับเขียว
อ่าสวัสดีค่ะพี่นิพนธ์สวัสดี
ก็สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ
บอกเคยเจอกำลังเจอเจอสองครั้งแล้วตอนนอกกับตันครั้งหนึ่ง
ขอบพระคุณมากนะคะ
ปี